สีเดียวกับลดตัวเลยแต่ว่าคนละราคาเนาะแต่มาเบิงก็ก็โอเคละสำหรับเที่ยวไปการเนาะเพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันทุกคนเพราะว่าเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้หันมันฟืดเครื่องหลายเนาะนี่สิโลสี่สิโงถัดลองเบิง,งบนเนาะามันสีนิ่มบอเนาะคอยนะ ได้รดตัวนี้ทุกคนข้าไปเบิงน้ำกันเนาะเพิ่นกำลังประกอบให้เฮาเนาะราคายูที14 08, ล้าน8แสนเดี๋วทุกคนหลังจากที่เอามาเนาะเฮาก็มามาใส่หม้อไฟมาใส่กระตามาใส่อย่างต่างๆอยู่นี่ไม่พอเพิ่นก็เฝ้าเอาอย่างั่นสบายดีทุกคนมาพบกวัสนี่ในงซน,นเซนิเซ n นลเนาะมือนี่เฮามาเบ่งรถทุกคนเบ่งรถจักเนาะ เอาไว้ไปเที่ยวของการเนาะเห็นรถจังซี่หลายๆเนาะโมเมนต์อย่างเฮามา้โรงงานเลยทุกคนเป็นโหงงานประกอบรถจักรเหมือนมาอะมันจะเป็นมันจะเป็นโหงงานประกอบรถจักรของจีนทุกคนแต่ว่าเฮาซีมาเอาเมื่อนี้เนาะเฮากาซีมาเอารถประมาณแบบ เอาละค่ะเบาๆพอคีไปการได้ค่ะทุกคนเนื่องจากว่าน้ํามันรถมันก็แพงหลายแล้วทุกคนเนาะ <S <S เดี๋ยวเฮาไปเบิรงน้ากันเนาะว่ามีรถประเภทแต่แล้วรถ็นหลายบ่เนาะ,ะเฮาสีได้รถแมนรถคันใดเนาะเดี๋ยวไปเบิรงน้ากันทุกคนมื้อนี้มาน้าเม็ดคอยเนยคอยเนาะเดี๋ยวเฮาไปลาะน้ากันทุกคนสันนี่สิพารอเนาะ บโบแทบโบวาโบได้มาได้โฮงงานนี่เนาะเขาซื้อไปซื้อห้างทั่วไปเนาะแต่ว่ามือนี้เฮาแซ่ถ้าเอินเราบังเอิญว่าเป็นโฮงงานประกอบรถมาถือว่าโชคนดีได้เห็นโฮงงานเพิ่นป่าตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้สิบสองล้านหกสิบสองล้านหกแต่มาดูอัสิบสองล้านสามเพราะว่าตัวนี้จะเป็นยูนิตอาวาร์ราคาไม่สูงเลยมันเก็บม่นเทียบกับใครป็ดใครไก่ถ้าลดหลายขนาดทุกคน ในห้องงานเพันก็ถือว,ว่าก้วงขว่วงหลายทุกคนเบิ่งจากที่สน,นี่ายให้ทุกคนเบิง่งสน,นีมาซื้อรถไว้คีไปการทุกคนเพราะว่าน้ำมันแพงเนาะมาซื้อมาอลดมาเลาะเบิง่งมาเลาะเบิงเเบ่งมีหลายหลายแบบทุกคนที่จริงขนาดอัน ต่กี้เนาะเาก็ขี่เวฟขี่อยา่างเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้หันจะเน้นเป็นรถจีนหลายกลัวเนื่องจากว่าเนาะคา่าเงินบาทมันขึ้นทุกคนมาพี่เวทวิยไปกลับซะยนันเงินบาทมันขึ้นละเห็ุให้อันราคารถมันแพงนี่ทุกคนเซนี้ก็เลยว่ามาเลาะเาบิ่งเนาะเฮาสิเอบแบบตัวราคายอมยาวเนื่องจากว่างบบหลายทุกคนอาศัยแบบว่าขี่ไปห้องการเพื่อให้มันประหยัดน้ำมันเนาะ ให้มันประหยัดน้ํามันเพราะว่าเดี๋ยวนี้หันจ่ายค่าน้ํามันกับบวหวแล้วนะเงินเดือนกับบลายสินะก็เลยว่ามาเลาะเบิงเนาะเบิงว่าฮาซิได้รถอีอย่างไปทุกคนทําอิดว่าซิเอารถไฟฟ้าแต่ว่าเปลี่ยนใจเนาะเอาเนาะเพิ่อรงงานเพิ่นเนาะเพิ่นทรงทั่วประเทศลาวได้นี่ทุกคนทําเอาอู่โรงงานเลยแล้วตัวนี้ก็คักคือกันตัวนี้น่าจะเป็นไฟฟ้าปูนแนจ่จ นี่ทุกคนสางรถเพิ่นเนาะแต่ละมือเพิ่นกะจะเอารถเข้ามาแล้วก็มีแต่ละห้านเนาะเพิ่นมาเอาเนอะมาหับเอารถยูนี่ไปขายต่อซึ่งจากที่สนีสอบถามเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นบอกว่ารถรถยูนี่เนาะมันจะมีหลายแบบเนาะเพิ่นจะกระ,ะ,ะจายไปเนาะ เดี๋ยวเราไปเลือกรถน้ากันทุกคนว่าสีเอารถรุ่นใดเนาะตัวนี้ก็งามทุกคนแต่ว่าตัวนี้มันคล้ายๆคือรถคิกเนาะราคาเสาเก้าล้านกีบประมาณนี้เนาะเสาเสาเก้าล้านกีบกับประมาณสามหมื่นทุกคนสองหมื่นปลายก็งามอยู่เนาะแต่ว่าสันนี้บอเอาออตัวแบบนี้เนาะรถไฟฟ้าก็มีทุกคนแต่ว่าสันนี้สีเอารถแบบ เป็นคล้ายๆคือรถเวฟธรรมดานี่นะทุกคนพอได้ขี่เที่ยวกาศนาพาวาเดี๋ยวนี้คาน้ำมันแพงหลายเนาะมาเทียบกับเงินเดือนกระถือบาต้องได้ขี่รถจักรมาละรถทีบตัวนี้รถที่ทไฟฟ้ารถจักรไฟฟ้านะเม็ดพลอยมานำทุกคนบ๊อบอบ,อบอ่เพิ่นอันนั้นไว้จังหน่อยมันสีล้มมาพี่เนี่ยรถแบบนี้ก็มีทุกคน อฮามาเลือกแล้วนะทุกคนเนาะสรุปแล้วเฮาก็าได้รถตัวนี้ทุกคนฮาไปเบิ่งน้ำกันเนาะเพิ่นกำลังประกอบให้เฮาเนาะราคายูที่14ล้าน8แสนฮาเลือกได้แล้วนะเอาเป็นเว็บไอเนาะเจ้วของจีนเลยทุกคนแต่เสียงมันก็นุ่มคือตัวรถไทยคือกันนี่ เพราะว่าหงงานเพิ่อยูนีน่นอะไรอย่างมีครบทุกคนเม็ทพลก็มาลองรถทุกคนคักปะรถคันนี้คักคือของห้าอา่อบ่ะของเ้าอ่อบคักปานใดเพิ่นมาคันนี้เพิ่นว่าตัวของเ้า,าเอา่วบคักปานใดเพิ่นว่า <c oughs> หลายอย่างขนาดทุกคน <c oughs> ม่็นทอยฮ้อนวะนั่นในกระได้ดิลากเขาไปนั่งอยู่ในก็ไดานเมนอีอย่างไหมอันนี้แม่นแลนปลายดิแลนปลายเขาต้องเลยกขูดเลยกถังไรมันจึงแบบไวคันวะลูกข้าวหลุดไปแล้วเลยอ่ะข้าวจะมานำไปขูดอยู่บอลแทนแล้วมันจะโดุนนะขูดขูดไว้เลยมันบ่แล้วเขาเขาบ่ต้องเอารถไปปะแมนเขาบ่ต้องเอารถไปปกติคันท์เมนไปเอาใส่ยี่ปีปกติเขาเป็นเลขาต่อรถไปแมนมันจะงาอันนี้เมน เอาติดเซกัดไปเลยเออมันจะไม่เสียเวลาลูกค้าเสีวไปนั่งไปนั่งไปนั่งโอ้แสดงว่ายูนิก็สะดวกสบายได้ทุกคนตอนตอนมาเอาอะโบโบต้องออกมาเอามาก่อนเอาไปเล่นยืนอยู่กับกบิสัมโนมาให้ก่อนเพราะว่าพี่เล่ไปเล่นบ้านอืเอาเอามาไว้เขาก็ได้ไปเล่นให้ไวี่ยงอืมจังเลยเนาะ วันจันเพื่อนแลกเมื่อนี้ก็จะไปใช่ขอกะทิกระเดอบับผักอืโอโหัวน,นี้ยังโมเมียนหม้อไฟอย่างเถอะนเาน,ะนเานะเดี๋ยวทุกคนหลังจากที่เอามา,นาเนาะเอาก็มามาใส่หม้อไฟมาใส่กระตามาใส่อย่างต่างๆอยูน่นี่นี่ไม่พอเพิ่นก็เฝ้าเอาอย่าฮัลหม้อเสือมีบอร์เพิ่นจะเอาเลขจากเลขถางทุกคนทุกคนนอกจากวัวนลดเวฟแล้วเนาะ ตัวนี้ก็คล้ายๆคือรถ B M แล้ว S R T <S <S นะนเพิร์จะมีหลายแบบแบบนี้ได้ทุกคนนี่คนมาซื้อกลนายหลายเนาะมันคล้ายๆคือแบบตลาดรถเลยทุกคนแต่ว่าเฮาโชคดีเฮาเฮาเจอห้าน,นี้ เพราะว่าเขาเลือกหลายห้านเนาะเขาไปเบิ่งหลายหา้านมาเห็นห้านนี้แล้วเขากะเขากะยุดที่ห้านนี้เลยได้ทำอิฐส,สี่เหลี่ตัวนี้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเอาตัวรอยสาหาดีกว่าตัวนี้ก็งานตัวนี้ก็มักคือก,กันทุกคนเมทพอยมาน้ำหลานได้กระซิได้ห้องใส่กันได้ทุกคนบนธรรมดาได้อันความดื้อเพิ่นก็นได้ ถามไปเบิดทุกคนเวลาก็จะเหตดอย่างเพื่อนก็ไปถามก็จะ่าเหตดอย่างอันนี้เฮ็ุอย่างอันนี้แมนอย่างจงไดขี่สงสัยเมื่อยล้วก็ไปนั่งนี่ั่นก็จะลว่าอันไปยูไนก็ได้ถามก็จะคืนอีกได้บะเพิ่นฮ้อนนั่งรถค่ะทุกคนักลองก็ได้เนาะเพิ่นจะเอามาใส่อันหม้อไฟให้แล้วเพื่อนก็จะให้ลงเนาะ ทุกคนจังหน่อยซันดีสซีลองให้เบิร์เด้อให้แย่เพนกำลังประกอบแหวนให้น่าไ้ถอยเนาะจังหน่อยค่ยะลองคีเบิร์นเนาะ,ะถ้าประกอบแล้วละค่ะสิลองคีเบิร์ทุกคนว่าสิคีนิ่มบอ,อปไปดแปดแปเพนบอกล้ากินขนมนทุกคน,นๆๆๆทัน่วปากอ่า นั่งดีๆอืมกินดีดีทำอิดกับโบก้ากินทุกคนจักรแมละกะซีมคัหน่งลกกะองคัลกกะเฮดเฮดทำทา่ะเค็มเค็มแต่ว่ากินกินโบซ่ารสชาติเป็นยัไงเ้านถอยแ้กินลอยาเช่ตงลันดินตุงลายกบูแ้วองซ่งไม่ช่ป็อ่าเด็ดไทยร้อ ลดมาเลเซียได้เนาะตัวนี้มีสองแบบทุกคนตัวนี้มี2งแบบทุกคนตัวนี้มีกคนัวน้มีสงบกคนตัวนี้มองนบบทุกคนัน้มีสงแบนตัวนี้มีองแนงนีน้แีมงแะไดมัวนี้ีอแมกคน เดอถูกแล้งพี่ว่าแถมขัดแยทำงารอกันไปพีน้องทำงานมีได้เ้เอมีเจ้าของแล้วนะมีในคันนี้แหละคันนี้เกยวกันมีเจ้าของเจ้าของเป็นเอาวเหาใจเงียบ้อยนะมาหมายไปเลยทั้งมี่สองทั้งี่ดันีเป็นกำลังลองรถแทสันีทุกคนมันจะมีสองแบบนอรอดดิวกับรอมแม็กเดอทุกคน เรียบร้อยละเดี๋ยวนี้สิลองคีลองเบิรงทุกคนว่าสินุ่มสินิ่มบอสเดียทุกคนจได้ีลองสิลองคับลองเบิรงนเนาะบามันสินิ่มบอเนาะคอยนะ ยูนเซลเพ่นกันเนาะเพื่อนมีเซลลหลายเนาะเพื่อนก็นจะขายผ่านติกตอกอียงต่างๆทุกคนเนี่ยเซลเพันทุกคนตัวนี้เสาหกล้านเนาะกินน้ำมันตัวนี้ตัวนี้ใช้น้ำมันเสาหกล้านเนาะตัวนี้ไฟฟ้าเสาเก้าล้านเนาะแต่ว่าสนันน้ก็อยากได้ตัวไฟฟ้า แต่เมื่อนี้ขอขอบายก่อนเนะาะเพราะว่างบเผามันบ่ถึงเฮาเอาตัวธรรมดาพอเที่ยวกันก็พอเดี<ป>๋ยวไปจ่ายเงินกันเลยทุกคนเพราะว่าเพ,พิ่นจัดการให้เขาเรียบร้อยแล้วสนิ่กันรองเรียบร้อยแล้วเนาะถือว่าโอเคเนาะแต่ว่าลดห้านเพิ่นก็นมีหลายได้ในทุกคนเพิ่นกำลังจดบินให้ทุกคนจ่ายเงินจ่ายเงินกระดุนเลยทุกคนยอนว่าลูกค้าเพิ่นหลาย เซลคนก็ไล่าลายเนาแต่ละคนได้ขายมือละสองสามคันคนติดต่อคนคุณนี้ก็บบสนเนี่ยบทยางเดี่ยวนะไม่ถอยนักลังไสเบิทุกคนตัวนี้แมนทางที่เขาเข้ามาเราสันนี่ก็บ,บุคอยจือบันไดเขาเข้ามาซิกแซกซิกแซ,ซกซขนาดทุกคน ในโฮงงานเพิ่นก,นกนนอัอยูกไก่เติบเนา้อไม่ถอยเนาะอ๋อเมนติบหลงละติบกอ๋อแมนอยย่แมนอยู่แม,มนวะืมนย่เด้ทุกคนน,นีออ่บอลข่าวบอิออซั่ออไ,ซไปเลยทุกคนไปเจอกันยูเฮือ,อนเด้อยัสน่หซีลองรถห้เบิ่งอีกเธอหนึง นี่ทุกคนได้มาแล้วสี่เดียวกับรถตัวเลยเลยนะสี่เดียวกับรถตัวเลยแต่ว่าคนละราคาเนาะแต่มาเบิ่งก็ก็โอเคละสำหรับเที่ยวไปการเนาะเพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันทุกคนเพราะว่าเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้หันมันฟืดเครื่องหลายเนาะอัน้าพลิตเกลได้กับซีพิตแล้วนี่นะแต่ว่าเฮาประหยัดตัวนี้ได้เนาะเฮากับ ซื้อรถจักรมาเพื่อแบบอ่ะประหยัดเงินประหยัดเงินเดือนแต่นี่สี่ขีให้เบิงงด้อทุกคนเด้อเพราะว่าขียุหันมันบ่เห็นปันไหดต้องมาขีจึงเหือนเราจึงฮู้ว่าเป็นรถเทาเียสกันนเด้อ รับหาวเนาะถือว่าโอเคได้สนะวานะขี่ไปห้องการเนาะเติมน้ำมันหนักห้าสิบพันกีบบ่บเต็มเลยเติมเติมน้ำมันห้าสิบพันกีบทุกคนลองเบิ่งว่าสิได้จากมือเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หันรถใหญ่หันนะประมาณสามแสนสี่แสนอาทิตย์หนึงน่งเนาะแต่ว่าฮาวาขี่รถจักลองเบิ่งว่ามันสิประหยัดบ่อาทิตย์หนึ่งเบิดเท่อไดเนาะเราสิมาสารุปให้ฟังเนาะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนาะ เป็นคลิปที่ไปซื้อรถเนาะออกรถไหม้ทุกคนกำลังสิไปเจิมเนี่ยสิเอาไปลาะตลาดก่อนสำหรับคลิปนี้ซันนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนได้ทุกคนภายที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะมื้อหนาสีคีไปให้ตัยเบิ่งไปเทียบกับรถตยววันรถภยซีแฮงกันกันบายบายสบายดี